เบรกสุดท้ายกับชีพจรลงพุสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ลงพุง สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะ
ย จริงๆผม
ดูมีความคุ้นหน้าคุ้นตา
เออ
พี่ผมเป็นเอฟ
จริง
ซีรายการพี่เลยนะ
ค่ะ อืม
ผมดูแล้วผมหิวตลอดแล้วผมก็พยายามหาเลขจากรายการพี่เพราะว่าได้ข่าวว่าคนของรายการพี่ถูกรางวัลบ่อยมาก
เฮ้ย เยอะมากทีม
อ๋อเหรอ
ถูกไหม
งานถูกประจำเลย
เออเมนูต่างๆเนี่ยผมพยายามแกะเป็นตัวเลขเลยนะจะได้
ฮะ
จริงเหรอ
เลขอะไรต่าง
คุณก็เกินไป
อาจ เป็นส่วนของอาหารก็พอ
ๆครับผม
ตอนตอน
วันนี้เอามาฝากด้วยนี่ไง
นี่นี่นี่เออมีอะไรมาบ้างจ้ามีอะไรมา
นี่
อันนี้คือร้านที่เราเคยไปชิมมา
บ้าง
ใช่แล้ว
แล้ว
ค่ะ
ค่ะมีร้านเนื้อทอดนิตยาร้านนี้อร่อยมาก คืออยากให้ลองชิมจริง
ค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับผม
ๆมีขนมบ้านลูกชุบด้วย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นขนมไข่ราชวงศ์
แล้วก็ขนมไข่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหอาจารย์นัท
โอ้ดูดู ดูไฮโซนะ
นัท เรา
นี่นี่นี่
เอ่อ
นี่ปกติ
ทานไปคุยไปได้ไหม
ได้เลยถ้าอยาก
ได้ ปกติผมอยู่รายการผมกินแต่ปูไทยนะกินตลอดเลยแต่วันนี้จะกินอย่างอื่นเลยจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
พี่พี่นัทไม่เห็นเคย
ลูกค้ารักแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
พี่นัทวันหลังต้องไปจานเด็ดคนดังด้วย
อ่
เออใช่
อ่
า
ไม่
า
ดีมากๆเลยครับ
คุณเขารอนับวันรอแยมไปชีพจรลงพุงเอ็กซ์ตันเด็ดคนดังมาเหรอใช่ฉันเป็นปอปอกับแยมแยมมาแล้ว
อ่า
เนี่ยเขานับวันรอเขาเลือกร้านไว้ในใจด้วยนะเขาเลือกร้านไว้เลยนะ
แล้วร้านที่นัด ยามแล้วร้านที่นัดเลือกไว้คืออะไร
ครับอย่าเพิ่งตีกันนะครับ
อะไรอะไรร้อนอะไรไกลเขาไม่เอาเลย
เฮ้ยแป๊บนึง เรามาโปรโมทที่ประจรลงพุงคือเขาบอ
เอาเหรอ
ครับ
เอาเริ่มเริ่ม
กว่าปีใหม่เนี่ยโอ้โหมันไฉไลกว่าเดิมพี่
เออ
แน่นอน
ค่ะ
ปอนเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าปีนี้เรามีอะไรแบบเสิร์ฟ
นี่
ค่ะ
ลูกค้าของเรา
ไฉไลมากเพราะว่าดูสองสาวที่อยู่ข้างผมสิ
เออจริงๆ
ค่ะ
ครับ
จริง
คือรายการชีพจรลงพุงปีนี้ก็จะได้เจอกับน้องไข่มุกแล้วก็
เออ น้อง
นี
น้องอ้อนด้ว่ยซึ่ง
ไข่มุกค่ะ
ใช่แล้ว
จะมาเพิ่มสีสันความสดใสความน่ารัก
พี่มันคือความสว่างไสวของอมรินทร์พี่ดูดิผมอยู่กับอะไรเนี่ยนึกออกไหมพี่เข้าใจผมไหมอะ
พี่เขาสว่างสว่างทำไมอ่ะคุณยามคุณเป็นยังไงอ่ะ
ไหนเล่ามาสิ
นี่รักกันใช่ไหมเนี่ย
เออ
โมโหเอาเนื้อมากินสิหยุด
อันนี้คือโกรธกันหรือเปล่า
กินก่อนแล้วกันคือขออนุญาตใช้มือนะผมเป็นคนอย่างนี้แหละคุณผู้ชมคือคือไม่พี่แล้วผมเห็นบอกว่ามีไปเมืองนอกกันด้วยอ่ะ
ขออนุญาตค่ะเออ
ใช
ใช่
่
ฉามากเลยอ่ะ
ปีที่แล้วปีที่แล้วเราไปเมืองนอกกัน
อืม
ใช
มานะครับ
่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนเหมือนทริปโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาที่
อืม
ค่ะ
ไปที่ฮ่องกงปีนี้ก็ต้องรอติดตามบอกเลยว่าชีพจรลงพุงจัด
อืม
ค่ะ
เต็มหลายๆอย่างนะครับมีทั้งพวกเราสามคนมีชีพจรลงพุง
เออ
X กับจานเด็ดคนดังก็คือเรา
โอ้โ
ค่ะ
จะเชิญคนดังเนี่ยมา
ห
ค่ะ
เปิดเมนูเด็ดเปิดร้านเด็ดให้ตามไปกินรับรองว่าฟินแน่นอนรวมถึงอ่าเราก็ยังมีช่วงที่เป็นเชฟปอก็ยังอยู่
เออ เออเชฟปอ
แน
ทำอาหารทำอา
อ่า
่
หารครับ
อ่า
แล้วก็รอดูว่าต่างประเทศปีนี้จะพาไปไหนบ้าง
โอ
ใช่แล้ว
้
เพราะว่าเราพาแบบท่านผู้ชมทางบ้านไปด้วยค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมัน
อืม
เออ
พิเศษมากๆ เพราะว่าที่คุณผู้ชมที่ได้ดูเรากินในทุกๆวันเนี่ย ก็คือสามารถไปเที่ยวกับเราได้
ค่ะ
แล้วก็ไปชิมเหมือนทุกอย่างที่เราได้กินในรายการ
ใช่
อ่า
เลย
ใช
เลิศ
่
แล้วแล้วส่วนตัวความชอบของเราเราเป็นแบบว่าสายกินอยู่แล้วหรือว่าสายแบบเสาะหาร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะแต่ละท่าน
ยังไงคะ
จริงจริงๆอ้อนก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วเหมือนกันแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจะเป็นคนกินอะไรซ้ำๆเดิมๆพอได้มาทำชีพจรลงพุงก็รู้สึกว่าเราได้
อ่า ค่ะ
explore ร้านใหม่ๆเพราะว่าโปรดิวเซอร์นี่ก็คือหาร้านเก่งมากๆ
อ่าหลากหลายขึ้น
เออ
อะไรอย่างนี้
อ่า
เฮ้ย นี่ดีนะเป็นไข่มุกกับอ้อนเนี่ยถ้าเป็นแยมนี่คือฮาเลยนะเพราะยังไม่ทันทำรายการก็ลงพุงแล้วนะ
ค่ะ
วิแรงมาก แรงมากคุณบูลลี่เพื่อนกลางรายการเลยอ่ะ
ไม่ได้บูลลี่เขาเรียกว่า
ดิฉัน
บูลลี่
พูดกันด้วยความรักเอ
อ๋อ
โมโหเอาขนมไข่มากินสิ
อ เฮ้ยผมกินอร่อยมากเลยอร่อยทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนะแล้วยังกินไม่หยุดเลยนะตอนเนี้ยตั้งแต่เริ่มเนี่ย
เฮ้ยสไตล์เรามันอย่างนี้อยู่แล้ว
อย่าให้โมโหเอาขนม
ดังนั้นต้องติดตาม
อ่ะน้องไข่มุกหน่อยดีกว่าทำงานกับพี่ปอเป็นยังไงบ้าง
มากินมา เออ
โห
เนาะเออทำน้องอะ
ตอนแรกต้องยอมรับเลยว่าเราก็ตื่นเต้น เพราะว่าเขาก็เป็นดารา
อ่า
อุ้ย
เนาะ
อุ้ยเขาเป็นดารา
ดารา ดาราท่านหนึ่ง
เขาก็เป็นดารา
ตอนนั้นฉันไป X กับเขาฉันก็ตื่นเต้นเขาเป็นดารา
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพี่แยมไปในฐานะจารย์เด็กคนดังนะ
ค่ะ ใช่
ก็ยังก็ยังเขินแล้วใครเหมือนแบบใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดามาก
อ่ะ ใช่ยังเขินเขาเลย
แล้วมาเจอพี่ปอ
โอ
เออ
แบบอุ๊ย
้ยตายแล้ว
เราก็ทำหน้าไม่ถูกเหมือนตอนที่พี่ปอเจอเหมือน
แล้วยิ้มเขินจริง
เออ
ตอนที่พี่ปอเจอแบมแบมอย่าง
อ่
เอ
นั้นเลย
า
อ
เออ
อ่า
โอ้พี่ปอ
feel นั้นเลย
อย่าล้างมือพี่ผมดู
ครับ
ชอบมากเลย
อันอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าไปห้องน้ำมาเมื่อกี้นี้
อย่าล้างมือ
ผมอยากไปเชียงใหม่มากเลยจะไปหาแบมแต่ว่าผมต้องอยู่กับนายไงนายให้อยู่เอเชียทิกผมก็ต้องทำงานอย่าง
เออ เออ
เรามาคนรักง
นี้ไง
ถึงว่าอะไรอยู่นานอยู่ยาว
านเอ อ
เฮ้ยเดี๋ยวถามอ้อนบ้างดีกว่าแล้วอ้อนล่ะครับทำงานกับพี่ปอเป็นไงบ้างอืม
อ่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะรู้จักพี่ปอมาแล้วอย่างดี
ค่ะ
ยังไง
เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนของ
ฮะ อ้าว
เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ดิฉันค่ะ
จริงเหรอ
เออก็
โรงเรียนเดียวกัน
คือจริงๆก็เห็นพี่ปอตั้งแต่สมัยแบบเขาเป็นประธานนักเรียนแบบ
อ่ะ
หรอ
โด่งดังตอน เอ เอฟ ใดๆก็คือ
เขาเขา
อ๋อเออ
เฮ้ย
เอวพลิ้วตั้งแต่เด็กไหมพี่ปอ
โอ้เขาพริ้วกันตั้งแต่มัธยม
เขาพิวกันตั้งแต่มัธยม
คุณขยับเสื้อทำไมคะคุณพริ้วตั้งแต่
ใช
มัน่ดูเหมือนแบบเออไม่เหมือนที่เจอกันตอนทำงานเลย
มัธยมเหรอคะ อ๋ออ๋อ
อยู่ดีๆก็ชมขึ้นมาอะไร
เอาเหรอ
ไม่ก็ก็จริงๆก็เห็นพี่ปอแบบมาตลอดแหละค่ะตามสื่อตามอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เออ
พอได้ร่วมงานก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
เออเราเป็นอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
มัน
อ่ะ
อย่าแป๊บนึง
มันก็จริงอย่างที่น้องเขาว่าแหละครับ
เออ
อุ๊ย
ใช่ไหม
เออไม่ไม่
เราไม่มีถ่อมตัวเลยนะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรแก้ไขแก้ตัวเลยเหรอคะ
แต่อยากบอกนิดนึงว่า
อ่ะ
อ่า
ชีพจรลงพุงนะครับเท่าที่ผมไปเจอแฟนๆรายการมาเขาบอกว่าเป็นรายการที่ตามมากินแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อ๋
นี
เพราะว่า
อ่
วิธีการของเราเราไม่ใช่ว่าสุ่มๆเดินเข้าไปกินได้เลยเราจะต้องมีทีมงานของเราไป
อืมอืม ค่ะ
survey ไปสำรวจก่อนว่าร้านไหนกินแล้วอร่อยจริงเราถึงจะขออนุญาตไปถ่ายทำ
ใช่ เขาเขาแค่ไปลองชิมหรือเขาไปกินจริงๆมาก่อน
ผมอยากให้ จริง ไม่พี่
ไปกินจริงเลย
ไม่พี่ผมกำลังบอกผมอยากให้กล้อง
จริงจริงจัง
insert ทีมงานมากถ้าคุณเห็นหุ่นเขาแล้วคุณจะเชื่อเลยว่าเขากินจริงๆ
เออ เออ
บูลลี่อีกแล้ว
นึกออกป่ะ ไม่ได้พูดไม่ได้เรากำลังพูด
อุ้ยอันนี้พูดจริงๆ
ไม่เรากำลังพูดถึงเรื่องวิธีการทำงานที่มัน perfect
อ่
อ่าอ่า
ไม่มี
า
อ่า
ใครไซส์เล็กลงเลยนะครับทีมงานของเรานี่
ตายละ
คุณคนนี้คุณต้องมนเข้ามาตอนแรกอู้คิดว่าแบบเป็นแบบ feel
ตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กเหรอ
ดิฉันไปออกกับคุณแค่เทปเดียวอะ
คิดว่าเป็น feel เอ็มซีพริตตี้
เออแล้วเป็นไง
สวยๆมา
เออ
ตอนนี้
เลยชุด
เออเออ
ตอนนี้เสื้อผ้าใส่แบบเดิมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
เมื่อก่อนใส่เดรส
มีความสุขไงมีความสุขกับความอร่อย
ไม่พี่แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจเหมือนกันเวลาผมไปกินร้านอาหารอร่อยอร่อยดังๆมันจะมีป้ายที่ประจรแปะอยู่พี่
เออ อ่า ป้าย
อ่
แล้วผม
ชีพจรลง
ผมก็เป็นคน
า
พุง
ชอบชอบแอบอ้างอยู่แล้วผมก็แบบช่องผมช่องผมอย่างเงี้ย
ร้านนี้อร่อยมากนะ
มันเหมือนเป็นการการันตี
นึกออกปะ แอคเลยเออผมสายแอบ
อ่า
เออ
อ้างอยู่แล้วช่องผมช่องผมอย่างเงี้ย
เขาก็
แล้วเขาแล้วเขา
เขาก็เลยแถมให้
ไม่ได้แถมอะไรครับ
ไม่แถมเลย
ครับอร่อยครับอย่างเงี้ยอ่ะไม่ได้ช่วยแล้วอะไร
เออ อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะ
เราคุยกันมาแล้วเราก็มีของมาฝากแล้วอันนี้ทีนี้ให้ทุกท่านฝากคุณผู้ชมอีกนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ฝากรายการชีพจรลงพุงปีใหม่นี้เราได้เจอกับสามพิธีกร
ใช
อืม
จะมีอะไรแบบพิเศษบ้างมาฝากแฟนๆอมรินทร์บ้างคะ
่ ครับผมก็ร้านอร่อยแน่นอนเนาะก็เจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็เก้าโมงครึ่งวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
วันอาทิตย์เก้าโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จาเน็ตคนดังก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็
อืม
ความพิเศษคือเราจะพยายามเสาะแสวงหาร้านอร่อยมา ถึงแม้เราจะเคยไปมาเยอะมากแล้ว เราก็ต้องหาให้เจอว่าร้านไหนที่เป็นร้านอร่อยรวมถึงต่างจังหวัดก็รอคอยกันด้วย
อ่า ค่ะ
เพราะว่าเราก็เดี๋ยวจะมี
อืม
plan เริ่มออกต่างจังหวัดกันด้วย
อย่างหัวหินนะดิฉันเปิดของพวกคุณนะชีพจรลงพุงนะอ๋อ
โอ้
ใช่ไหม
เนี่ยว่ามีร้านอะไร
ย
คือผมยังเป็นเลยขนาดผมไปที่ไหนไปจังหวัดไหน
บ้างอย่างเงี้ย เออ
ผมก็จะพิมพ์ว่าชีพจรลงพุงแล้วตามด้วยหัวหินอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ เออ
อ่า
ใน YouTube ก็ได้หรือว่าเข้าไปในที่ สามสิบสี่เอช
ค่ะ
ดี App นะครับผมเข้าไปชีพจรลงพุงไกด์
ค่ะ
search ร้านที่อยากกินหรือว่าย่านที่คุณอยู่ก็จะขึ้นร้านอร่อยมาเลย
อืม
อืม
ใช่แล้วแล้วก็ปีนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง
ค่ะ อ่ะ
เพราะว่ามีอ้อนมาด้วย
เนี่
เป็นแบบว่าสีสันเพิ่มเติมในรายการนี้นะคะ
ย
ตอนนี้เป็นแบบว่าสลับกันเป็นพี่ปอไข่ พี่ปออ้อนอาจจะเป็นอ้อนไข่ในอนาคต
เออมันอาจจะมีบ้างในหนึ่ง
หรือ
ผู้หญิง
ในสอง
เปล่า
คู่มันอาจจะไม่เหมาะหรือ
เดี๋ยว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 
ไม่
เปล่า
ช่วยช่วยสลับชื่อหน่อยได้ไหมไข่อ้อน
เป็นไร
ไข่อ้อนเหรอ
อ้อนไข่เลยพี่กิน
ไข่อ้อน
ออนใคร
ข้าวอยู่เสียวท้องเลย
ไม่เป็นไร
อ้อนไข่
ไม่เป็นไรเป็น
ฟังดูแปลกๆ
ปอแยมอยู่ในเอป๊อปก็ได้
เอ้ยเออใช่ปอแยม
เออ เอา
อันนี้โอ้โห
ได้ป่ะได้ป่ะ
แทบกลืนเลย
มาเหนือ
ไม่เป็นไร ผมจะอยู่บ้านดูเอป๊อปและกินปูไทยเกียร์พี่แยม
ดู แล้วที่แดงๆไม่ใช่ลูกชุบนะครับกลืนเลือดอยู่
กัดปากอยู่เมื่อกี้
เอ็นดู
อะไรนะอีกทีหนึ่งอ๋อเขาบอกลาได้แล้ว
ค่ะ ฮะ อ่ะ
ไม่
ขอโทษด้วยตรงนี้เสียงดังมาก
ขออยากคุยต่ออ่ะซื้อเวลาเพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวต่อเวลาเพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะพี่ยามผมเคี้ยวอยู่ปาก
โอเค
ฝากด้วยฝากด้วยนะครับพวกเราทั้งสามคนกับชีพจรลงพุงในปีนี้รับรองว่าร้านอร่อยเด็ดแน่นอนครับผม
อ่านะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ฝากติดตามกันนะคะชีพจรลงพุงแล้วเดี๋ยวจะมี เอส จานเด็ดคนดังเผื่อว่าณัชพลเนี่ยเขาจะไปทานของอร่อย
ต้องไป
ปกติ
นะคะ
ต้องไป
ปกติอืมได้
เออแล้วก็แบบ คุณเลือกเลยคุณอยากไปกับใครหรือว่าคุณจะไปสามคน
ไม่ไปกับพี่อ่ะ
โอเค
มันไม่เกี่ยวพี่เลยไม่ไปกับพี่แน่นอน
โอเค งั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นถึงความสามัคคีของเราเกินไป
อ่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมมากด้วยค่ะ
ะ